วันนี้ก็มานั่งเรือยอชต์อยากจะพักผ่อนหย่อนใจ วันสบายๆอย่างนี้ ป้าเดี๋ยวผมเกาหลังให้
Y'all some kind of actor or something? 'Cause I surely
โทษทีเกาแรงไปหน่อย อุ้ย ผู้ชายหล่อจังเลย ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ มาเดี๋ยวนวดหลังให้นะ ก่อนอื่นก็ต้องใช้ยาชา กูแค่จะมานวด แค่จะมานวด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปืนทำไม เออกูแค่จะมานวด อะไรของมึง อะไรของมึง อะไรของมึงอืม เฮ้ย ซาร่า นั่น นั่นมันใคร ไม่ ซาร่า เขาเป็นใคร มึงนอกใจกู นี่คือแผนการจราจรครับ เรามีปืน เอาออกมาเลย นี่ นั่งลงครับ แล้วก็จากนั้นก็ยิง ยิง อะไรของมึงเนี่ย คนตายอยู่ข้างๆมึงเลยเนี่ย เฮ้ย มึงขยันทำงานจริงๆนะ เอ้า อะไรของมึงเนี่ย อืม ซุปนี้ โอ้ กลิ่นหอม หอมใช่ไหมครับเชฟ มันเป็นสูตรที่ผมว่าน่าจะขายดีเลยแหละ
ใครจะไปกินวะ เหมือนกับรสชาติขยะเน่า
ฮะ ว่ากูเหรอว่ากูเหรอ อือหือ ว่ากูเหรอ พอดี คนข้างบนเขาบอกว่าตกปลาใหญ่ได้ฮะ ผมก็เลยจะลองไปช่วยดูว่า ปลาใหญ่ที่เขาตกเป็นยังไงครับ เขาบอกว่าเก็บมันในห้องนี้แล้ว นี่ครับปลาใหญ่ที่เราว่า Headshot เราเจอคนที่ เราต้องฆ่ามันแล้วฮะ เอาไปไหนแล้ววะ เอาเดี๋ยวมันวิ่งไปไหน มึงจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนไม่ได้ มันวิ่ง โอ้ยโอ้ยใจหมดเลย มันอยู่นี่เหรอ นี่เหรอ โอเค เราก็เรียบร้อยแล้วครับ ฆ่าบนเรือทั้งหมดทำไมภาพมันแดงวะ เอ่ม กูตาย